สวัสดีครับ ผมเจมส์ แฟนธอม Thailand นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนทุกคนใช้งานเสา D-RTK ทู นะครับอ่ามีข้อดีอย่างไรใช้งานยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ ไปลุยเลยครับโอเคครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวเสา D-RTK ทู นะครับ ข้อดีของเขามีอะไรบ้างวันนี้ดูกันครับ ก็คือหนึ่งเลยเสา D-RTK ทู เนี่ยก็คือจะช่วยในการขยายสัญญาณ แล้วก็รองรับดาวเทียมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือจะลดระดับความคลาดเคลื่อนจากระดับเมตรเป็นเซนติเมตรนะครับ เหมาะแก่การใช้งานที่ต้องการความแม่นยำสูงนะครับ ตัวนี้แล้วใช้งานยังไงเราไปดูครับตามมาครับ ส่วนประกอบหลักของตัวเสา D-RTK ทู นะครับ มีอะไรบ้างมาดูนะครับหนึ่งเป็นช่องเสียบแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องไว้ให้เราใส่แบตเตอรี่ ต่อไปมีอะไรอีกเสารับสัญญาณของเขานะฮะ จะเป็นปุ่ม Connect ไว้เชื่อมต่อเสา D-RTK ส่วนต่อไปเป็นปุ่ม Power ไว้เปิดปิดตัวเสา D-RTK นะฮะ และก็ปุ่มสุดท้ายคือปุ่ม M คือปุ่มโหมดครับ ตัวนี้จะเป็นไว้ให้เราเลือกเลือกโหมดให้ใช้งานกับตัวโดรนนะฮะ แล้วก็ใต้นี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ไว้แจ้งสถานะของตัวเสา D-RTK นะฮะ ยู เอส บี Type C นะฮะ ไว้สำหรับอ่า activate หรือว่าเชื่อมต่อตัวเสา D-RTK นะฮะ ช่องเสียบสายแลนฮะ นี่ฮะ สามารถถอดออกได้ นี่ครับ อ่า ส่วนประกอบเขาจะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ พาประกอบตัวเสา D-RTK นะฮะ วิธีใส่ใส่ยังไงนะฮะ ล็อกตัวเนี้ย เราก็ใส่ล็อกไปก่อน ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็หมุนเลยฮะ หมุนตัวนี้เลย หมุนล็อกของเขาให้อยู่นะฮะ หมุนลงไปสุดเลยนะฮะ ตัวนี้ อ่า ประมาณนี้นะครับ วิธีประกอบครับผม ก็แนะนำว่าตั้งศูนย์ให้ตรงนะฮะ ก่อนใช้งานก็ต้องดูด้วยศูนย์ตรงหรือเปล่าเนี่ย อย่างตอนนี้ศูนย์ไม่ตรงนะฮะ เราก็สามารถปรับได้ครับเนี่ย ตัวด้านล่างเนี่ย ตัวด้านล่างนี้ก็คือไว้ปรับศูนย์ได้นะฮะ เราจะเน้นวางลงไปถึงพื้นเลย สุดพื้นเลย อ่า ถ้าตรงแล้วเราก็ล็อกได้เลยนะฮะ หลักในการตั้งเสา อาร์ ที เค นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะดูยังไงหนึ่งเลย ดูพื้นก่อนนะครับ ระดับพื้นต้องได้ระดับนะครับ ตรงพื้นเสาเนี่ยครับ อ่า ต่อไปดูดูตรงไหนอีก นี่ครับ ดูตรงศูนย์น้ำนะครับ จุดที่หนึ่ง จุดศูนย์น้ำต้องอยู่ตรงกลางของจุดศูนย์น้ำนะครับ อ่า จุดที่หนึ่งแล้วก็จะมีจุดที่สองนะครับ ดูนี่นะฮะ ให้ตรงกับจุดศูนย์น้ำนะครับ อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ ครับ นี่จะเป็นวิธีการใส่แบตเตอรี่ของตัวเสา อาร์ ที เค นะครับ ก็ขั้นแรกเราก็นี่ครับมาดูนี่เลย ทีก็เราจะดึงลงนะฮะ แล้วก็ดึงออกด้านนี้ ดึงตรงออกเลยปึ๊บ เป็นช่องนี้ ตัวนี้จะเป็นแบตแบตสำรองก้อนหลังของตัวรีโมท เราสามารถใช้ร่วมกันได้นะฮะ ก็ดูข้างในตรงขั้วเหล็กนะฮะ ตรงขั้วทองแดงให้ตรงกัน แล้วก็ใส่เข้าไปปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป อ่าปึ๊บ ดันเข้าไปเสร็จปึ๊บแล้วก็ดันขึ้น อย่างนี้นะครับ วิธีใส่แบตครับผม ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาพาทุกคนใช้งานตัวเสา D-RTK นะครับ อ่า วิธีใช้งานเราใช้งานยังไง ดูจากนี่ครับ ปุ่ม power วิธีเปิดคือเรากดตัวนี้ค้างไว้นะฮะ จนได้ยินเสียงของตัวพัดลมตัวนี้นะครับ ดังขึ้นนะครับ จะมีไฟ แอล อี ดี แจ้งสถานะตรงนี้นะครับ เปิดให้ดูแล้วกัน กดค้างไว้นะครับ อ่าเสียงดังขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับเสียงตัวพัดลมดังขึ้นแล้วตัวนี้เปิดเรียบร้อยแล้ว นี้เราก็ รอดูสถานะไฟ แอล อี ดี ว่าอยู่ในโหมดไหนวันนี้ผมจะพาทุกท่านใช้โหมดห้าอ่าวิธีโหมดห้าดูยังไงดูจากไฟกระพริบตัวนี้อ่าเขากระพริบกี่ครั้ง โหมดห้าคือไฟกระพริบห้าครั้งนะครับวิธีเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนยังไงอ่าผมจะพาเปลี่ยน ตอนนี้ไฟกระพริบอยู่ที่อ่า อ่าตอนนี้อยู่ที่โหมดสี่อยู่นะโอเควิธีเปลี่ยนก็คือเราจะกดตัวนี้ค้างไว้นะครับให้ขึ้นไฟ แอล อี ดี สีเหลืองนะฮะ ปึ๊บขึ้นมาแล้วปล่อย แล้วรอดับ อ่าขึ้นห้าครั้งละ โอเค วิธีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะฮะวิธีใช้ก็คือเราเปลี่ยนไปเรื่อยโอเค อ่าตอนนี้อยู่ที่โหมดหนึ่งอ่าผมจะไล่จากโหมดหนึ่งไปโหมดห้านะครับ โอเควิธีกดก็คือเรากดค้างไว้ขึ้นไฟสีเหลืองปึ๊บปล่อย รอดูไฟกระพริบอ่ะสองแล้วโอเคต่อไป ปึ๊บ อ่ะโหมดสามแล้วต่อไปโหมดสี่ กดค้างไว้แล้วให้ไฟสีเหลืองดับไปนะครับแล้วก็ให้มันขึ้นเลขโหมดตอนนี้โหมดสี่แล้วผมจะพาเปิดโหมดห้าทีนี้ปึ๊บกดค้างไว้ไฟดับปึ๊บปล่อย โอเคตอนนี้เราได้โหมดห้าแล้วนะครับโหมดห้าเนี่ยจะเหมาะกับโดรนเกษตรนะครับโหมดสี่ใช้กับพวก แฟนธอม สี่ อาร์ ที เค นะครับพวกนี้จะใช้โหมดสี่นะครับพวกโดรน Enterprise พวกนี้ครับ ครับผมหลังจากที่เราอ่าเปิดตัวเสา D-RTK เป็นโหมดห้าเรียบร้อยแล้วทีนี้เราทำการเชื่อมนะครับอ่าเวลาเชื่อมเชื่อมไงเราเข้าไปนี้ก่อน แล้วทีนี้มันจะขึ้นรูปเสาตัวนี้นะฮะเสา D-RTK เรากดจิ้มเข้าไป อ่าตอนนี้คือผมเชื่อมไปแล้วเรียบร้อยอ่าเชื่อมแล้วมันก็จะขึ้นสถานะเรียบร้อยแล้วอ่าเนี่ยครับขึ้น D-RTK นี้เราจิ้มเข้าไป นี่ครับอ่าเชื่อมแล้วพอเชื่อมตรงนี้เสร็จปุ๊บเรากดออกนะฮะ กดออกปุ๊บเราเข้ามาในดำเนินการปฏิบัติการนะครับ อ่าเสร็จแล้ว
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
เลือกที่นี่ครับตั้งค่าเสร็จแล้วเลือกที่อาร์ ที เค เสร็จปุ๊บอ่าตอนแรกเนี่ยสถานะก็ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงนี้ขึ้นว่าไม่มีอย่างนี้นะฮะเราก็จะเข้ามาเลือกนี่ครับสถานีเคลื่อนที่ D-RTK สอง จิ้มเข้าไปเลย อ่าทีนี้รอสัญญาณเชื่อมนะฮะเนี่ย วิธีเชื่อมจะประมาณนี้ถ้าเชื่อมแล้วจะขึ้นตัวเลข เนี่ยตัวนี้ขึ้นมานะครับที่จุดลองที่จุดตัวนี้แล้วทีนี้ยังไงต่อวิธีดูอีกทีนึงว่าใช้งานได้ตอนไหนคือเราจะรอตัวนี้ให้ขึ้นคำว่า fix นะครับตรงดาวเทียมตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้ใช้เวลาสักประมาณนาทีสองนาทีประมาณนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ความแม่นยำก็จะมากขึ้นนะครับ เชื่อมเสา อาร์ ที เค ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยทุกคนมีข้อสงสัยตัวไหนยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ คลิปเราได้เลยนะครับเราจะไปตอบทุกข้อสงสัยให้คุณทันทีนะครับขอบคุณมากครับ